ที่สิบของฤดูกาลครับ การท่าเรือเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มจากซ้ายไปขวานะครับในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก อยู่ในชุดสีน้ำเงินส้มนะครับ ครับบอลมาทางซ้ายทิตาธร ให้โกซุนกี วันนี้ได้เซโกโซเลสไม่ได้ขยับไปยืนเป็นศูนย์หน้านะครับก็เหมือนจะใช้ปาตินโยหน้าเป้าตัวเดียวนะครับเซโกโซเลสนี่เหมือนจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกซะมากกว่าอ่าแล้วครับทิ้งโอ้ยลูกนี้ มีนกหวีดดังขึ้นมาครับ จังหวะธนบูลเกษารัตน์กับเดนิสมูริโลครับ
มีมือของ
เอาละครับดูลูกตั้งเตะของชลบุรีครับอันตรายที่เรนาโตเคลิสนะครับ ขานยกเปิดมาลูกนี้โขกลูเรียบร้อยครับ มาแต่ ไม่ได้ครับมีธงล้ำหน้าก่อนโอ้ผู้ไม่ทันขาดคำครับฮาฟของการท่าเรือขึ้นมาอยู่ในกรอบเขตโทษทีมเยือนด้วยนะครับ ประกรณ์เปรมพักครับ หยอดมาเสาแรกโขกเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์นะโอ้โห โฉบมาเลยลูกนี้ยอดเยี่ยมมากครับดาบิดโรเชล่าครับขึ้นนำแล้วครับนาทียี่สิบเจ็ดของการแข่งขัน จีดีคานยกกาโมงตั้ง แล้วกฤษดาอาแล้วครับมีพื้นที่ด้วยเปิดไปเสาสองโขกแล้วเรียบร้อยเลยครับ ลูกเปิดของวรชิตครับแล้วก็เป็นจูเนเอสตอร์ครับมงกดลงพื้นเข้าไปครับ อู้สวยงามครับลูกนี้จังหวะลำบากแล้วเจอสนามแบบนี้เสร็จเลยครับเจอรุมสองเป็นเกมบุกของชลบุรีครับวรชิตมาแล้ว หนึ่งสอง กับกิติคานยุกแล้วปาดไปเสาสองแปะเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ได้โซโล่กีตาร์แล้วครับเดนิสบูริโลกลายเป็นชลบุรีพลิกขึ้นนำ สองหนึ่ง ครับ
อ้าว
อ้าว
ไม่ได้ครับ
มา มีจังหวะล้ำหน้าก่อนครับอู้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ดีใจกันไปแล้วด้วยนะครับนักเตะทางฝั่งชลบุรีครับ สุดท้ายไม่ได้นะครับให้ชิสนุพงศ์ต่อมากฤษดาชลบุรีบอกตอนนี้ก็อยากได้สามแต้มเหมือนกันครับแต้มเดียวมันน้อยไปแล้วให้มาลูกนี้สวยเลยครับเศรษฐวุฒิเศรษฐวุฒิเจอกับทิตาธรเศรษฐวุฒิยังไปต่อเศรษฐวุฒิหนึ่งจังหวะสวยมากไหลคืนมายังไงไหลไม่ได้ยิงสักทีครับ สุดท้ายไปวรชิตวรชิตวรชิตแต่งแล้วก็จริงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห นำสองหนึ่งในช่วงทดเวลาการแข่งขันแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่าฉลับหรือเปล่ากับลูกยิงด้วยขวาของวรชิตครับ
โอ้โห